Sutima นะคะ อยู่นครสวรรค์ค่ะ ที่มือเป็นแบบนี้ ที่ขาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีสายฉีดแบบนี้ ไม่ได้เป็นคนพิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ ถูกรถชนมา 6 ปีแล้วค่ะ แต่น้องยังสู้และอดทน มันมาได้ค่ะ ตอนนี้ที่อัดคลิป อยากจะมาให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้หมดหวัง ที่กำลังจะฆ่าตัวตายนะคะ อย่าท้อเลย จงสู้นะคะ ดูคนที่แย่กว่าเรา ดูคนที่อ่อนแอกว่าเรา อย่างดูตัวหนูนะคะ ที่แบบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มือขยับเองไม่ได้ เดินไปไหนก็ไม่ได้ ได้แต่นั่งบนรถเข็น ไปได้แค่โรงพยาบาล หรือนอนที่เตียง หนูอยู่กับแม่สองคนค่ะ คุณแม่ต้องคอยช่วยดูแลหนูตลอด ไม่สามารถไปไหนได้ ต้องคอยป้อนข้าว อาบน้ำ คอยดูแลหนู 24 ชั่วโมงเลย แต่หนูอยากเห็นคนไทยรักกัน ยิ้มกัน อยากให้คนไทยสู้ค่ะ สู้อย่าท้อนะคะ วันนี้หนูก็อยากให้เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังท้ออยู่นะคะ จงสู้แล้วก็ยิ้มต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะที่มา
สู่พื้นดินแห้งผาก